สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมแมน โกสินทร์ที่เพจ วงในไทยลีกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทาง LINE @OneSport ด้วยนะครับ กับการมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับข่าวสารบอลไทยนะครับ ในช่วงที่ตอนนี้ข่าวก็เยอะมากนะฮะ กับการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายนักเตะนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกันต่อเลยนะครับสำหรับการที่กำลังจะคว้าตัวบาร์รอส ทาร์เดลี่เข้ามานะครับ ก็หลายท่านก็ทราบแล้วนะกับกระแสข่าวนี้ ซึ่งก็มีโอกาสความเป็นจริง ตอนนี้ก็สูงมากนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเกือบเกือบ 99.99% ไปแล้วล่ะนะครับ ที่ศูนย์หน้าคนใหม่ของบุรีรัมย์จะเป็นคนแรกที่เซ็นมาจากทีมในไทยลีกด้วยกันนะครับ <coughs> ถ้าอย่างที่ผมบอกครั้งก่อนว่าถ้าไม่นับเควินเซนต์นะฮะที่เป็นโควต้าเอเชีย เพราะว่าเป็นลูกครึ่งนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามีคนหนึ่งนะผมก็จำชื่อไม่ได้ฮะตอนนั้นจะเป็นบุรีรัมย์ FC นะก็คนละทีมกับตอนปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นที่ แบ่งเป็น 2 ทีมนะตอนนั้นมีสงขลาอีกทีมหนึ่งใช่ไหมนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ต่างชาติโควต้าต่างชาติที่เซ็นมาจากทีมอื่นในไทยด้วยกันเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับบาร์รอส ทาร์เดลี่ก็น่าจะเป็นคนแรกที่แหวกม่านประเพณีนะฮะในการเซ็นมา ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีโควิดนะครับการเดินทางเข้ามาเรื่องของการกักตัวเรื่องของเอกสารในการเดินทางนะฮะการฝึกซ้อม pre-season อะไรมันก็อาจจะยาก ซึ่งการปรับตัวก็จะมีเวลาน้อยด้วยถ้าเอาคนใหม่เข้ามาเลยอ่ะตรงนี้ก็เข้าใจได้ว่าบาร์รอส ทาร์เดลี่ก็เป็นนักเตะบราซิล โค้ชเป็นอเล็กซ์เดกามาการสื่อสารกันก็ไม่มีปัญหานะครับ รู้จักกันดีแล้วก็คุ้นเคยเพราะว่าบาร์รอส ทาร์เดลี่เนี่ยเจอบุรีรัมย์มาแล้วนะครับในตอนเล่นกับสมุทรปราการนะครับหรืออาจจะย้อนไปตั้งแต่สมัยเล่นกับ BG ปทุมด้วยนะครับ อ่ะก็โอเคว่าบาร์รอส ทาร์เดลี่มาในโควต้าต่างชาติ ทีนี้ก็มีประเด็นต่อมาว่าแบรนดอน โอนีลนะครับกองกลาง ดีกรีทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ก็ไปมีกระแสข่าวว่าเขาจะย้ายไปเล่นในลีกอินโดนีเซีย ทำให้โควต้าเอเชียเนี่ย ที่แบรนดอน โอนีลจะไปอยู่กับเปอร์ซิปนะครับไม่แน่ว่าเปอร์ซิปทีมไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน โควต้าเอเชียก็น่าจะว่างอยู่นะครับก็เลยมีการไปหาข้อมูลกันว่าดิเกา กองหลังบราซิลนะครับที่ดีกรีอดีตกัปตันทีมของฟูมิเนเซ่เนี่ยเขามีสัญชาติที่ 2 เป็นปาเลสไตน์สามารถใส่ชื่อเป็นเอเชียได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ได้ไหมกับสัญชาติปาเลสไตน์ ตรงนี้จะมีเอกสารที่จะสามารถจะยืนยันความเป็นปาเลสไตน์ของเขาได้หรือเปล่า เพื่อจะใช้สัญชาติปาเลสไตน์ในการใช้เป็นโควต้าเอเชียนะครับ อันนี้วันนี้ผมจะอัดคลิปไม่ยาวนะครับ ก็สั้นๆตามคอนเซปต์ที่ทางด้านของ วงในไทยลีก แล้วก็ทางทีมงานวันสปอร์ตตั้งเอาไว้แหละนะฮะว่าวันพุธก็จะแบบสั้นๆกระชับกระชับ คือผมได้ข้อมูลมานะครับอย่างหนึ่ง แต่ผมจะขอแบบเอาเป็น เบาๆก่อนนะครับเพราะว่า ตรงนี้สโมสรยังไม่ต้องการให้ใครรู้แน่นะครับผมก็เลยไม่ควรที่จะพูดอะไรที่มันชี้ชัดออกไปขนาดนั้นคือผมได้ข้อมูลว่านักเตะ โควต้าเอเชีย จะมีเข้ามาอีกคนหนึ่งครับเป็นกองหลังนะฮะ ส่วนดิเกาเนี่ยถ้าอยู่ต่อก็ใช้เป็นโควต้าบราซิลโควต้าเอเชียเนี่ยเป็นกองหลังที่ เป็นแถว โซนทางฝั่งอาหรับแล้วกันนะครับทางโซนอาหรับแต่จะเซ็นหรือไม่เซ็นอันนี้ยังไม่มีการยืนยันแต่ก็เตรียมที่จะเดินทางมาไทยแล้วนะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะครับเท่ากับว่าก็ต้องมีคนหนึ่งออกไปถ้าเกิดบาร์รอส ทาร์เดลี่เข้ามาแล้วดิเกาก็ยังอยู่นะครับทางไมคอนก็ยังอยู่แล้วก็ไปตรวจโควิดเขาฝึกซ้อมอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้ว อีกคนหนึ่งก็คือซามูเอลโรซาซึ่งสื่อบราซิลลงไปว่าต่อสัญญาไปแล้วแต่ตอนนี้ซามูเอลโรซาอยู่กับครอบครัวที่ ดูไบนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำไมเขาอยู่ดูไบเพราะว่าครอบครัวเขาอยู่นั่นครับเขาไปเล่นที่ดูไบกับ2สโมสรหลักๆคืออัลนาเซอร์กับฮัตตานะครับ สองทีมเนี้ยนะฮะเป็นหลักๆเลยครอบครัวเขาอยู่ที่นั่นทีนี้ก็ไม่รู้ว่าโรซ่าจะมาไทยเมื่อไหร่เพราะเพื่อนคนอื่นนี่ก็ตรวจร่างกายตรวจโควิดอะไรกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งคนก็ต้องมาดูว่าจะเป็นใครโรซ่าต่อสัญญาแล้วจริงหรือไม่นะครับและดิเกาจะใช้โควต้าเอเชียได้หรอนะครับถ้าเกิดไม่ได้ถ้าดิเกาอยู่ก็เป็นบราซิลแล้วก็คงจะมีเอเชียหนึ่งคนที่ผมบอกเนี่ยมาเป็นกองหลังเพิ่มเติมด้วยเป็นตัวละครลับก็แล้วกันวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับมากไปกว่านี้เดี๋ยวเสียมารยาทกับสโมสรเกินไป ก็เข้าใจกันนะฮะว่า ข้อมูลตรงนี้สโมสรคงยังไม่อยากให้เปิดเผยเพราะฉะนั้นก็ รู้แค่นี้ก่อนนะครับว่า น่าจะมีโอกาสมีกองหลังอีกคนหนึ่งเป็นเอเชียนะครับวันนี้ผมฝากเท่านี้ครับติดตามกันเป็นประจำที่เพจวงในไทยลีกนะครับและทาง LINE @OneSport ครับผมแมน โกสินทร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ